สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราทีมงาน Six Girl One Man จะมานำเสนอโบราณสถานปราสาทภูมิโปนค่ะ ซึ่งเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
นี้นะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมบริเวณชุมชนโบราณปราสาทภูมิโปนนะคะ
นั่งพอดี
นครโบราณหิรัญญานครนะคะ นครลับของอาณาของอาณาจักรเจนละบกค่ะ เราจะมาดู
ฝนฝนฝนไม่ต้องทำ
ความหมายนะคะ ความหมายของภูมินะคะในภาษาเขมรนะคะ จะแปลว่าหมู่บ้านหรือดินแดนค่ะ ส่วนโปนนะคะ จะแปลว่าซ่อนตัวไม่ให้ใครหาพบนะคะ ซึ่งหมายถึงนครลับหรือที่แอบรวบรวมกำลังของกองทัพนะคะ ชื่อเดิมเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสิบสาม นะคะก็คือบ้านเตียหรือว่าภูมิโปนนะคะ บ้านเตียนะคะ หมายถึงเมืองที่มีกำลังทหารป้องกันค่ะ ค่ะเราต่อไปนะคะเราก็จะไปดูบริเวณปราสาทนะคะ แล้วก็จะไปดูที่ปราสาทปรางประธานค่ะ
ค่ะ นี่นะคะก็คือปรางประธานนะคะ ปรางประธานนะคะ มีประตูทางด้านเดียวนะคะ หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก ใต้หน้าบันมีรูปลายจำหลัก เป็นรูปใบไม้ม้วน เป็นศิลปะคุปตะของประเทศอินเดีย บันได อันที่จริงแล้วมีทั้งหมดเจ็ดขั้น แต่ขั้นที่เจ็ดนั้นได้ตกลงไปอยู่ใต้ดินค่ะ ปราสาทปรางประธานนะคะ ก่อด้วยอิฐไม่สอปูน สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม เป็นศิลปะคุปตะของประเทศอินเดียสร้างขึ้นในสมัยไพรกระเมงค่ะ และจะมี ท่อสมสูตรนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ เชิญค่ะ นี่นะคะก็คือท่อสมสูตรนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือนะคะ ท่อสมสูตรนะคะ ก็จะใช้ทำพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ซึ่งคนในสมัยก่อนนั้นก็จะทำพิธีกรรมศาสนาในห้องห้องเอ่อห้องกลางนะคะ ก็จะมีศิวลึง มีโยนีนะคะ แล้วก็น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วพราหมณ์ก็จะทำพิธี โดยที่น้ำมนต์นั้นผ่านที่ศิวลึงนะคะ แล้วก็ผ่านท่อโยนีมาอีกทีนึง แล้วก็จะผ่านมาทางท่อสมสูตร เพื่อที่จะให้ประชาชนชาวบ้านนะคะ ใช้ น้ำจากท่อสมสูตรนะคะ ที่จะไปสักการะบูชาค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูบรรยากาศข้างในปราสาทปรางประธานกันนะคะ เชิญค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นท่อสมสูตรที่อยู่ทางด้านในนะคะ ที่ดิฉันได้ชี้ให้ดูเมื่อกี้นะคะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในค่ะ ค่ะ ก็จะมีที่สักการะบูชานะคะ ปราสาทภูมิโปนนะคะ สร้างขึ้นเพื่อที่จะบูชาเทพเจ้าค่ะ แล้วก็จะทำการสักการะนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะไปดูบรรยากาศด้านนอกกันค่ะ เชิญค่ะ เย้ นี่นะคะก็คือ ปรางองค์เล็กนะคะ ซึ่ง สร้างขึ้นในสมัยหลังต่อมานะคะ เรานะคะจะสังเกตได้จาก วิวัฒนาการจากเสากลมมาเป็นเสาแปดเหลี่ยมนะคะ เหลือเพียงแค่กรอบประตูและฐานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูปรางทางด้านทิศเหนือสุดด้วยกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
นี้นะคะจะเป็นปรางด้านทิศเหนือสุดของปรางประธานนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าจะเหลือเพียงเสานะคะ แล้วก็ฐานเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ ปรางตรงนี้นะคะจะเรียกว่าบรรณาลัยนะคะ ซึ่งจะเป็นที่เก็บรวบรวมคัมภีร์นะคะ ของสมัยโบราณของสมัยแต่ก่อนนะคะ ถ้าสมัยนี้ก็จะเป็นห้องสมุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดู ฐานศิลาแรงทางด้านทิศใต้สุดนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ค่ะสำหรับฐานที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นฐานศิลาแรงค่ะ ซึ่งแต่เดิมนะคะตอนนี้ค่ะสันนิษฐานว่าฐานศิลาแรงนี้นะคะ จะเป็นที่รองรับอาคารไม้ค่ะ ซึ่งเราจะไปดูกันด้านบนเลยนะคะสำหรับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นหลุมท่านคงสงสัยว่านี่คืออะไร ดิฉันจะมาอธิบายให้ท่านฟังนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่เดิมนะคะจะเป็นบ่อค่ะ ซึ่งเรียกว่าโนงเปรียงนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะเป็นบ่อน้ำแห่งโชคลาภค่ะน้ำในบ่อนี้นะคะ ก็จะถูกนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ในตัวปรางประธานหรือว่าที่เรียกว่าห้องคันธคฤหาสน์ค่ะ
ต้นลำเจียงนะคะ ต้นลำเจียงนะคะ หรือกาลเกตเตยทะเล ชื่อพฤกษาศาสตร์นะคะตำนานก็คือเกี่ยวกับตำนานพระนางศรีจันทราหรือเนียงด้าทมนะคะ ราชวงศ์พระจันทร์เจ้าหญิงแห่งภูมิโปน ได้ปลูกต้นลำเจียกเสียงทายก่อนที่นางจะออกไปจากภูมิโปนนะคะ ไปเป็นมเหสี แห่ง เมืองนครนายพรางหรือวยาทัพปุระค่ะเป็นต้นไม้ในวรรณคดีนะคะ ที่ยังเหลืออยู่กับปราสาทภูมิโปนค่ะ แล้วก็บริเวณรวมๆในปราสาทภูมิโปนนะคะ ปราสาทภูมิโปนนะคะจะได้ว่าเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ พ่อแม่พี่น้องนะคะ มาเที่ยวชมปราสาทภูมิโปนที่บ้านดมตำบ้านภูมิโปนตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ติ๊กเกอร์วันแมน
ขอนำเสนอสื่อน่ารู้
ปราสาทพุงโปนเพียงเท่านี้ ต่อไปเชิญชม แปลงผักเศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โครงการสวนเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะคะ ต่อไปเชิญชมข้างในได้เลยค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นซุ้มฟักทองกับฟักนะคะที่นักเรียนโรงเรียนบ้านตาแตวนะคะ ได้ช่วยกันปลูกเพื่อใช้เป็นอาหารกลางวัน ให้กับ ตัวเองและน้องๆที่โรงเรียนค่ะ
ค่ะนี่คือแผนผังศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะและพวกเราได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะศาลาเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปเราก็จะไปดูที่โรงเพาะเห็ดกับหมูหลุมค่ะ เชิญค่ะ นี่นะคะคือแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงหมูหลุมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะคือแหล่ง เรียนรู้การเพาะเห็ดนะคะ
นะคะก็คือมุมแหล่งเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ นักเรียนเป็นของนักเรียนชั้นป หก นะคะจำนวน สามสิบ แปลงโรงเรียนบ้านตาแตวค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะผักกาดเขียวค่ะ มีคะน้า ผักกาดเขียว กวางตุ้งค่ะพืชผักสวนครัวที่เรารับประทานกัน
กลุ่ม Six Girl One Man นะคะก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ปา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 
เดี๋ยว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 
ฉันเคยบอกตัวฉันเอง ว่าไม่เสียใจ
แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้ที่ฉัน
แม้เธอจากลา
แต่ฉันก็แอบชมเธอที่ในหัวใจ
ฉันไป ไกล ก็ไม่คิดถึงเธอเลย และแล้วเมื่อวัน